กราบผมท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับท่านคลิปนี้ก็เป็นแนวทาง สิบหก ธันวาคมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านเจ้านี้ ขุนแผนฯ แนวทางดับสิบหน่วยล่างนะ แบ่งปันดับ ดับดับหกตัวเดียว ดับตัวเดียวหกดับหกตัวเดียว ก็ขอบคุณมาก ดับตัวเดียวเหลือเก้าตัว ต่อไปเจ้านี้ ใบนี้แบ่งปันแนวทาง วิ่งบนสองตัว ห้าสี่ ห้าสี่สองตัว สองตัวเป็นแนวทาง วิ่งบน ก็ขอบคุณมาก ต่อไป ต่อไปเจ้านี้ X พัน ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วครับนะ เป็นอดีตที่แล้ว สรุปแล้วผ่านนะท่านเก้าเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ดนะ วิ่งเก้าพัน เก้าเจ็ดพัน ศูนย์เก้าเจ็ดพัน เราไปชมแนวทางใหม่กันบ้าง แนวทางใหม่ก็แบ่งปัน ตัวเดียวแปด แปดเจ็ด แปดเก้า แปดศูนย์ การเก้าหก เก้าห้า ชุดเก้าแปดเจ็ด ศูนย์แปดเจ็ด หกแปดเจ็ด ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน X พัน X พันเจ้าของแนวทาง ต่อไป ใบนี้ครับ แบ่งปันแนวทางบนล่าง เจ็ดเจ็ดหก คู่เจ็ดหก ห้าเจ็ด สองสอง สองเจ็ด เจ็ดเจ็ดหก เจ็ดหก ห้าเจ็ด สองสอง สองเจ็ด ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับใบนี้ แนวทาง X นับธนัน กรเกม แบ่งปันตัวเดียว ชุดเดียวเก้าเก้าเก้านะเก้าเก้าเก้าแล้วก็เก้าเก้าสี่เจ็ด แบ่งปันสามชุด เป็นแนวทาง เจ้ากรเกม นักธนน ไปต่อกันเจ้านี้ ใบนี้แบ่งปันแนวทางบนห้ากับเจ็ดชุด เจ็ดห้าเก้าหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งห้าศูนย์ ห้าเก้าห้าศูนย์เจ็ดหก แปดศูนย์แปดเก้า ล่างเก้ากับสาม เก้าสี่ แปดสี่แปดสามห้าเก้า ตามด้วยแปดเก้า ไปต่อกันใบนี้ครับ ลีกิต รูปห้ากับหก คู่ห้าศูนย์ห้าสองห้าแปดห้าเก้า หกศูนย์หกสองหกแปดหกเก้า รูปห้ากับหก ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปันไปต่อกันเลยเจ้านี้ เด็ด ตาก ชุดเต็มล่าง หกห้า แปดห้า แปดหกสี่ห้าหกเจ็ด สี่หกแปดเจ็ดสี่เจ็ด หกสองแปดสองสี่สอง เจ็ดห้าเจ็ดสองสามหกสามห้าหกหก รวมสิบหกคู่สิบหกคู่ ไปต่อเจ้านี้ วิ แนวทางบนห้ารองเก้าสี่ คู่ตดบนห้าสี่ห้าเจ็ดห้าเก้าเก้าสี่ ล่างห้ารองเก้าศูนย์ คู่ห้าศูนย์ห้าเก้าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง แนวทางดับบนสองตัวเดียว ต่อไปเจ้า นี้ คนป สี่ แนวทางบนเจ็ดตัวเดียวชุดเก้าแปดห้าแปด สองเจ็ดเจ็ดเก้าห้าเก้าแปดแปดห้าแปดสองสองเจ็ด เจ็ดห้าเก้าห้า เก้าแปดสองเจ็ดห้า ล่างห้าคู่ห้าสองห้าสาม ห้าสองสองเก้าสองสามสองหนึ่ง ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปเจ้านี้ พี่น้อยแบ่งปันทานฝานหกหนึ่งตัวชุดหกศูนย์ หกห้าหกเจ็ด หกเก้า ตามด้วยสี่สามหกสองห้าหก ต่อไปครับใบนี้เอ้ย Panchakorn นะท่าน Panchakorn นะ ส่วนตัวเจ็ดกับหก วิ่งบนล่างนะ ชุดเจ็ดหกสองเจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสามสองนะท่าน เจ้า Panchakorn แบ่งปันสี่ชุด วิ่งสองตัวบนล่าง ต่อไปเจ้านี้ดับสอนอบนดับสิบหน่วยบนเจ้าขุนแผน แบ่งปันดับเก้า แบ่งปันดับเก้า ดับตัวเดียวเก้าเนาะ ดับตัวก็เหลือเก้าตัว ไปต่อ เจ้านี้ วิ่งรอสอนอครับท่านเจ็ดหกสามดึงหกนะท่านดึงหกนะ วิ่งร้อยสิบหน่วย เจ็ดหกสามดึงหก ขอบคุณมากต่อไปเจ้านี้ ดับแต้มรวมสามตัวบน ดับแต้มรวมสามตัวบน ดับสองดับสอง ดับตัวเดียวสอง ดับสองหนึ่งตัว เป็นแนวทาง ขอบคุณมาก ไปต่อกันเจ้านี้ครับท่านใบนี้ก็ เป็นอดีตที่แล้วนะใบนี้ อดีตที่แล้วนะสอง สองแถวจับคู่นะท่านเจ็ดเก้านะเจ็ดเก้า ชุนเก้าผ่านเก้า ผ่านคู่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ก็ เป็นแนวทางสองแถวจับคู่ สองตัว ใบนี้ซึ่งเป็นอดีตที่แล้วนะ เป็นอดีตเก่าที่แล้ว ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับ เราไปชม แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน สองแถวนะท่าน สองสี่ห้าหกและก็เจ็ดแปดเก้านะ ไม่โชนนะไม่โชนจับคู่สองเจ็ดสอง สองเจ็ดสี่เจ็ด ห้าเจ็ดหกเจ็ดนะท่าน ก็ดึงแค่สี่ตัวเป็นแนวทาง ที่จริงจับคู่ก็น่าจะได้มากกว่านี้เป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับข้อมูลและก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเจอกันคลิปต่อไปครับผม